สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเน็กนะคะ ในวันนี้จะพาเด็กๆไปเรียนในวิชาการงานอาชีพ หน่วยที่ 1 งานบ้านนะคะ เรื่องบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านค่ะ ว่าแต่เด็กๆ อยู่บ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านกันหรือเปล่าคะ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของสมาชิกในครอบครัว ทุกคนมีบ้านไว้สำหรับพักผ่อน นอนหลับ กันแดด กันฝน รวมไปถึงการทำกิจกรรมอื่นๆ อีกหลายอย่างเลยนะคะ บ้านแต่ละบ้านจะมีสมาชิกในครอบครัวที่แตกต่างกัน บางครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่ มีสมาชิกหลายคน เช่น ปู่ ย่า ตา ยาย ลุงป้า น้าอา ส่วนครอบครัวขนาดเล็ก จะมีสมาชิกน้อยกว่า เช่น พ่อ แม่ พี่ น้อง ตัวเรา สมาชิกในบ้านของเรามีหน้าที่ทุกคนนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไป บทบาทหมายถึง การทำหน้าที่ที่กำหนดไว้ ส่วนหน้าที่หมายถึง สิ่งที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบค่ะ พ่อทำงานหาเลี้ยงครอบครัว อบรม สั่งสอน และเลี้ยงลูก ช่วยเหลืองานต่างๆในบ้าน เช่น ดูแล ซ่อมแซมของใช้ในบ้าน ส่วนแม่ทำงานหาเลี้ยงครอบครัว อบรม และเลี้ยงดูลูกนะคะ ทำงานบ้าน เช่น ซักผ้า รีดผ้า รวมไปถึงการประกอบอาหารทำกับข้าวนะคะ ต่อไปเรามาดูหน้าที่ของลูกๆกันบ้างนะคะ ลูกมีหน้าที่เรียนหนังสือ และเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และคุณครู นอกจากนั้นสามารถทำงานช่วยเหลือตนเอง เช่น อาบน้ำ แต่งตัว จัดเก็บของใช้ ของเล่น อุปกรณ์การเรียน ช่วยเหลืองานบ้าน เท่าที่จะทำได้ เช่น กวาดพื้น ถูพื้น ปัดฝุ่นเครื่องเรือน ล้างจาน ชาม และแก้วน้ำ ถ้าสมาชิกทุกคนในบ้านทำตามบทบาทและหน้าที่ของตนเอง จะทำให้บ้านน่าอยู่ และสมาชิกครอบครัวอบอุ่น มีความสุขนะคะ เด็กๆ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะ บ้านของเราจะได้สะอาดน่าอยู่ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ